ช่างมนัสทำอะไร
ทำงานสิครับ ทำงานเนี่ยจะซ่อมซ่อมเทปเนี่ย ลูกค้าเอาเทปให้ซ่อม นี่
เทปเป็นอะไร
มันบันทึกไม่ได้ช่วยหน่อยนะ siri นะมันบันทึกไม่ได้เนี่ยลูกค้าจะบันทึกโอ้ย เก่าขนาดนี้ยังจะให้มันบันทึกอยู่นี่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จะให้ช่วยอะไรหรือลูกพี่
ก็จะให้ช่วยพูดเข้าไมค์ให้หน่อยเขาว่ามันบันทึกไม่ได้ เนี่ย นะจะพูดให้ให้พูดเข้าไมค์ให้หน่อยบันทึกไม่ได้เดี๋ยวจะกดบันทึกอยู่นี่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพูดนะพูดนะทีนี้ช่วยหน่อย
ได้เลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลบันทึกเสร็จเอามาเปิดฟังด้วยลูกพี่
ได้เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกทีเอาอีกที เอาอีกทีเอาอีกทีนะ
ได้เลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลบันทึกเสร็จเอามาเปิดฟังด้วยลูกพี่ ได้เลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลบันทึกเสร็จเอามาเปิดฟังด้วยลูกพี่
อ่าเดี๋ยวนะกำลังบันทึกเดี๋ยวเสร็จจะเปิดฟัง